พลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรี ผู้ช่วยผบตร เผยถึงการจับกุมทนายตั้มและภรรยา เพราะมีพฤติการจะหลบหนีออกนอกประเทศ ดูได้จากขับรถออกจากบ้าน เก้าโมงเช้า ก่อนหมายจับออก มุ่งหน้าประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออก หากปล่อยไปอาจคลาดกัน เนื่องจากสมรรถนะรถตำรวจไม่เทียบเท่ารถที่ทนายตั้มขับ จึงสกัดจับ อีกทั้งทนายตั้มมีความพยายามเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีฉ้อโกงเงินพี่อ้อย เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท และมีอีก สาม คดี อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อหาเพิ่ม ทนายความพี่อ้อยเผย พี่อ้อยรู้สึกโล่งและสบายใจมาก หลังทนายตั้มและภรรยาถูกจับ ยืนยันไม่ยอมความและไม่ขอพูดคุยอะไรกันอีก ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมองทนายตั้มโดนจับ กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา เผยเงิน สามสิบเก้า ล้านบาท ทนายตั้มให้น้องมี่ไปเบิก ตัวเองเอาไป ยี่สิบเก้า ล้านบาท โดยพยายามวิ่งเต้นหาผู้ใหญ่หลายคนให้ช่วยเคลียร์ แต่ไม่มีใครช่วยทนายตั้มแล้ว พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.เผย สัปดาห์หน้าคดีบุคคลเรียกรับเงิน ดิไอคอนกรุ๊ปจะมีความชัดเจนขึ้น ไม่ตอบเรื่องหมายเรียกและหมายจับ ให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน กรมชลประทานสั่งเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนักในภาคใต้เป็นพิเศษ เตือนพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย สาม จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ กระบี่ และนครศรีธรรมราช